สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง ฮอดแล้ว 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 ฮอดเสร็จแล้วพี่น้อง นี่ครับ วัดโพธิ์ชัยบ้านเดื่อ ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง บ่าวตุ้ยมาฮอดแล้วนี่พี่น้อง <coughs> ขอเชิญร่วมงานบุญผะเหวด บุญผะเหวด ฟังเทศน์มหาชาติพี่น้อง วันที่ 9 10 พี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง สาวน้อยลำเพลิน show เฮามางานวันที่ 9 มกราพี่น้อง นี่ วันที่ 10 เพิ่นฟังเทศน์เบิดมื้อนี่พี่น้อง สาวน้อยลำเพลิน show นี่พี่น้อง สถานที่จะค่อนข้างแคบ ครับ สถานที่ บ่าวตุ้ยได้สอบถามเบิ่งแล้วพี่น้อง บัตรละ 100 สถานที่จะค่อนข้างแคบมาก นี่ครับ เป็นในหมู่บ้านเด้พี่น้องนี่ อำเภอเมืองพี่น้อง หมากแข้งนี่ นี่ครับ โอ้ เวทีเฮาจากใหญ่ เพิ่นว่าคณะอื่นก็ตั้งได้หมดเพิ่นว่า เป็นหยังเฮาสิตั้งบ่ได้พะนะ นี่ครับ สถานที่ค่อนข้างจะแคบมาก <laughs> นี่ครับ บ่าวตุ้ยได้มาฮอดแล้ว เพิ่นได้ประสานแล้วว่าทีมงานเฮาสิมาตั้ง มาอาศัยเพิ่นเนาะ นี่ครับ นี่ครับ บุญผะเหวด ฟังเทศน์มหาชาติ นมัสการหลวงพ่อโพธิ์ชัย นี่ครับ นี่ครับ โอ้ อากาศเย็นครับ นี่ สาวน้อยลำเพลิน show เพิ่นว่านี่ครับน้อง สถานที่เพิ่น วัดเพิ่นก็งามๆ แต่มันก็อยากแคบแน่พี่น้องเอ้ย งานหมื่น นี่เดี๋ยวผมสิสอบถามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิสอบถามเพิ่น สถานีสุขภาพเพิ่นว่า สวัสดีแม่จ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมทีมงานหมอลำเด้อ
ค่ะ
มาสอบถามในมื้อหนึ่งมันเป็นงานหยังของเฮานี่
บุญผะเหวด
บุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติ
จ้า
เอ้ย ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show เฮาได้มาเล่น เป็นปีแรกของเพิ่น บ้านนะ บ้านหยังครับเนี่ย
บ้านเดื่อ
บ้านเดื่อเนาะ วัดโพธิ์ชัยบ้านเดื่อ
จ้า
หมากแข้งอุดรธานีเฮา จ้า นี่พี่น้อง ผมจำได้ว่าแต่เปิดฤดูกาลมาได้มาเล่นเทื่อหนึ่งอยู่
อยู่ไส อยู่ปั๊มน้ำมัน
สามพร้าว
ปั๊มน้ำมัน
ครับ
น้ำมันสามพร้าว
อยู่สามพร้าว โอ้ย แตกสวดๆ ปานเอาบุญเนาะ อันนี้หยังแม่นี่มาแจกหยังเนี่ย
สอยดาว
โอ้ อันนี้สอยดาว มื้อเพิ่นขายบัตรเท่าไหร่ครับนี่
บัตรละ 20 บาท
บ่แม่นครับ อัน
หมอลำบัตรละ 100
บัตรละ 100 สอดแจ้งเนาะ
จ้า
บัตรละ 100 พี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวจักหน่อยเวทีมงานเฮาก็มา พอดีว่าง สิมาตั้งเวทีหยังอยู่นี่ล่ะ นี่ครับพี่น้อง
ไปลำใส่ติ
บ่ครับ พอดีว่างครับ มันหลายๆ อย่างมันนั่นนะครับ นี่ครับ สถานที่เพิ่นก็จำกัดได้พี่น้องมื้อนี้ ถามว่าแคบบ่ครับ กะบ่แคบบ่กว้างครับ <laughs> มันจำกัดเลย มื้อนี้ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่เป็นพากันมาบุญในทานกันตอนนี้ นี่ครับ
เห็นปะ เดี๋ยวไปเนี่ยมือแรกนั่นเลยเด้อ
ขอเชิญร่วมทำบุญประจำปีบุญผะเหวด ฟังเทศน์มหาชาติพี่น้อง นมัสการหลวงพ่อโพธิ์ชัย ปิดทองลูกนิมิต ตักบาตร 108 นี่พี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ สถานที่พี่น้อง จำกัดเนาะ สอบถามเบิ่งแล้วนี่ 100 บาทพี่น้อง สาธุ สาธุ โอ้ นี่ก็เป็นน้องสถานที่
พี่ ผมสอบถามนะครับ
ครับ
ผมว่าจะมาสอบถามว่าผู้ใดจัดงาน อันผู้ใดจัดแม่ค้าครับ
ต้องไปถามท่านกรรมการท่านคุณด้วยครับ ไปลองถามเบิ่งครับ ผมบ่ทราบเหมือนกันครับ
ครับผม
นี่ครับ นี่ครับ วัดโพชัยบ้านเดือพี่น้อง บ้านเดือเขานี่แหละ ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเนาะพี่น้อง คืนพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาพี่น้อง โอ้สถานที่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ หลังเขารถบัสคันที่จอดนี่แหละพี่น้องเนี่ย บู เอาพี่น้องครับจังไหนก็จะลืมให้กำลังใจให้พี่น้องมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะ วัดโพชัยบ้านเดือ ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีคืนพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราพี่น้องเนาะ มาอุดรพี่น้องเนาะ มาทั้งที่ต้องจัดให้เต็มเลยพี่น้องจัดหนักในอุดรนี่ เมืองหมอลำเลยพี่น้องถ้าเล่นดีจัดดีนี่ถ้าเล่นดีถึงใจเพิ่นนี่จ้างต่อแท้พี่น้องเอ้า จังได้กับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าถึงพอไม้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อครับเอา อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานเฮาหลายๆพี่น้องมื้อเนาะ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ